เผยซีนประวัติศาสตร์แต้วล้มโต๊ะตบตัวแอฟ ได้ฤกษ์ลงจอให้รับชมกันเรียบร้อยแล้วสำหรับละครเผ็ดซี้ดปาก แค้น ผลงานจากค่ายทองเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด โดยผู้จัดแอนทองประสม ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม คว้าแต้วณฐพรมาเพื่อฟาดแอฟทักษอร ที่พร้อมฉีกทุกกฎเกณฑ์การแสดง พลิกมารับบทร้ายที่สุดในงานละคร งานนี้เตรียมลุ้นระทึกกับฉากเด็ดที่โลกต้องจดจำ กับลีลาบู๊แอคชั่นผสมผสานตบแบบไม่ธรรมดา การกลับมาแก้แค้น สิบสี่ ปีแห่งความหลังของเหมือนแพร หรือแต้วณฐพร กับคุณน้าปรางทอง หรือแอฟทักษอร ตัวแม่แห่งความปลอม จนถึงขั้นลงไม้ลงมือตบกลางร้านอาหาร ผู้กำกับไฟแรง ฟิลกิติศักดิ์ ดีไซน์ให้ออกมาเป็นการตบแบบแข็งแรง และแปลกตาไม่ซ้ำใคร ด้านนางเอก inner แรง สาวแต้ว ดึงพลังการแสดงออกมาแบบถึงพริกถึงขิง ล้มโต๊ะอาหาร ทุบแหลกใส่นางเอกรุ่นพี่ ส่วนสาวหวานอย่างสาวแอฟได้ acting coach ติวเข้ม สั่งกรี๊ดแตก ปลดปล่อยก่อนเข้าฉาก ตบกันไปมาใช้เวลาถ่ายละเอียดยิบกว่าครึ่งวัน เซตฉากสวนสวยณร้านอาหารหรู อาคาลิโก สุขุมวิท ห้าสิบเอ็ด ให้เปลี่ยนเป็นสนามรบกรงเล็บของสาวๆ บอกเลยว่าฉากนี้ได้เห็นสาวแอฟปล่อยของรัวๆ พูดจาภาษาดอกไม้สบถคำหยาบแรงที่สุดในชีวิตผ่านหน้าจอทีวี ชนิดที่ขนลุกตั้งแน่นอน ส่วนศึกครั้งนี้มุมแดงไทยไฟท์ แต้ว แอฟ ใครจะมงลงต้องติดตามห้ามกระพริบตา ปักหมุดความแซ่บพริกสิบไร่ ฉากตบดุเดือดไฟลุกของสาวแต้วและแอฟทักษอร ในละครดราม่าถึงใจถึงอารมณ์ แค้น วันพฤหัสบดีที่ แปด มิถุนายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus